คันนั้นเบียด คันข้างหน้าเบียด
คันดำๆมันบ่
ครับ
คันดำๆแต่คันไหนเบียดอ่ะ
คันแล่น
ไปแล้วบ่
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าว
อันอันนี้
สามล้อ
จอดลงมาเบิ้งซื้อคัน
เดี๋ยวเจ๊ มาเบิดรถโรงพยาบาลนี่แพ้ รถโรงพยาบาลนี่ใช่ล่ะ หนึ่งหนึ่งหกเก้าบ่ฮะ หนึ่งหนึ่งหกเก้าเลยเนาะ
หนึ่งหกเก้า
เออ เออเจ้าเจ้าขึ้นมาก่อน ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่
รถคันนั้นแหละมันเบียด
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนครับนี่
รถจะไล่หลาย
ผมก็แค่ผมดีแข่งย่างครับโลก
จำไอ้จำรถได้บ่ล่ะ
เราก็เห็นเนาะว่ารถคันนั้นเนาะ รถคันนั้นเบียดเราเหรอ
เดี๋ยวพอดีรถลงมานี่ทีมาพอดีท่าน ไปโรงพยาบาลก่อนไปโรงพยาบาลก่อน ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล โอ้ลมหัวแตกวะล่ะครับเนี่ย
จังหวะบ่บ่บ่จัดให้อยู่
ลงล่างเลยเหมือนเราละ
พี่ครับเด็กหน่อยก่อนครับเด็กหน่อยก่อนเด็กหน่อยก่อน เออเขียวหักตัวนี่ ปากอ้าปากด้วยลูกอ้าปากด้วยล่ะอ้าปากอ้าอ้าอ้าปากโอ้ มันลิ้นบาดบ่
มันหาแค่ก็รถเห็นแต่รถกินด้วยเห็นแต่คนคนคน
เกิดเหตุที่ทางเข้าคำชะโนดนะครับรถรถกระบะเบียดรถสามล้อเครื่องลงข้างทางเจ็บหนักเลย
ผมไม่ได้เมาหรอก ถ้าผมเมาผมจะมาแรงรถที่หลัง
โอ้ลงตับกูใหม่บ่ยังเนี่ย
ใครได้ดีครับเนี่ย
ตามเบียด
เรียบร้อยแล้วสามล้อ
ยังพ่งเลยคุณ
อันนี้คือจะไม่มีประกันเนาะสามล้อเลยเนาะ
ผมตายแล้ว
เออ
นั่งผมนั่งหนานั่งผมเลย
โอ้
อืมคุณไม่ไม่ถึง
คิวแตกด้วยเนาะ คิวแตกด้วยนี่
ช่วยผมนะครับ
ครับครับครับ
ผมคนหากินนี่ป้ายนี่ผมมีป้ายหากินนี่
บอกกระเรียนไว้อุบัติเหตุแค่หอดแค่หอดขั้นนั้นป้ายกระสินขั้นดำไม่ไม่อย่างเงี้ย
โอ้ผมเบียดทางทางจริงแม่
บ่ตุกเรียนเจ้ามาจอดทาง ท่านตุกข่อยมาจอดดอกเจ้าเรียนไว้แห้งนี่ตัวตุกข่อยท่วมมาตัวเพื่อนนึงว่าสามล้อแล้วกัน เรียน ทุกขับรถไปโอ้ยลุกบึ้มลุก
คิวแตก
ยังไงที่ไม่เอา โอ้ยใจโทษสัตว์เนาะ
เมียไปไหนครับเมียนี่
หยัง
เนี่ยอยู่บ้านผมเลยครับ
บ้า โทรโทรหาเมียแม่
พ่อเป็นแม่พ่อเป็น
โทรหาเมีย
ดมเอาเอายาดมเอา ดมไว้
โอ้ย โอ้ยยังทำมากเลย